พนางตรวจสอบเหตุสองศูนย์หญิงสองคน ทางเข้าวัดพระนอนบริเวณทางเข้าวัดพระนอน
ที่ที่เราเคยรักษามีประวัติโรคประจำตัวอะไรไหม ที่ล่าสุดโทรไปแจ้งนี่คือมีคนบอกว่าเป็นลมชักถูกไหม
ใช่ครับ เพราะว่าเขาเขาชัก
เคยเคยชักครั้งเคยชักไหมครับประวัติ
เคยเคยชักครั้ง
เคยแล้วไปตรวจแล้วหมอบอกว่าเป็นอะไรครับ
ตอนนั้น
ที่ที่ไปตรวจล่าสุดหมอแจ้งว่าเป็นอะไรเป็นลมชักหรือว่าเป็นโรคหอบหืด
กลัวกลัวเป็นลมชักเฉย
แค่อาการกลัวเป็นลมชักนะตอนนั้นแล้วตอนนี้จำเหตุการณ์ได้ไหมที่เราชักเลย
ๆไม่ได้
จำอะไรไม่ได้เลย นะครับแล้วตอนนี้หายใจปกติไหม ตอนนี้เรารู้สึกยังไงแน่นหน้าอกไหมเจ็บหน้าอกไหมหรือว่า มีภาวะความเครียดไหมหรืออะไรยังไงไหมครับ ตอนนี้เราเรารู้สึกยังไงตอนนี้ตัวเรา
กลัว
การเจ็บหน้าอกด้านซ้ายด้านขวาไหมครับ เวลาหาเราหายใจเข้าเนี่ยมีการเจ็บหน้าอกไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บนะแค่มีอาการตื่นตระหนกแค่นั้นนะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตลองวัดความดันนิดนึงนะ
หนึ่งเขากำลัง ของมันไปไว้ไหนเนี่ย
ไม่ต้องเกร็งนะครับ
ในกระเป๋าไม่มีหรอ
ไม่มี
ตอนนี้รู้สึกอ่อนเพลียเหนื่อยล้าไหมครับ
รู้สึก
เหนื่อยอ่อนล้าไหม
เหนื่อย
แป๊บหนึ่งนี่แป๊บหนึ่ง
ในกระเป๋าไม่มีเหรอคุณ
อืมคุณเอาไป